สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour ครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่วัดดงบุญนาคครับอาพอดีว่าวันเสาร์ที่ สิบ เมษายนที่จะถึงนี่ผม มีโครงการว่าจะป้าหมูแม่แม่กลุ่มยะไปคุยที่ทำโครงการปลูกผักแลกปลา ในเขตถ้ำลาสปาหนองเลงซ้ายมาแอลมารดน้ำดำหัวเก้าวัดรอบหนองนะฮะและ วัดดงบุญนาคก็เป็นวัดหนึ่ง ที่ผมจะป้ามูแม่มาวันนี้ผมมาสำรวจสถานที่ก่อน เขาได้มาป้ากับประหลวงคงเดชนะครับเนาะครับ คงเดช
คงเดชเมืองแก้ว
อ่าประหลวงกำลังย่าอย่างอยู่ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับ ผมผู้หลวงคงเดชเมืองแก้วครับซึ่งเป็นผู้หลวง ดูแล หมู่บ้านหมู่ที่เจ็ดของตำบลบ้านเราชื่อว่าหมู่บ้านดงบุญนาคครับผม
ครับ
ตอนนี้ท่านกำลังเห็นนั่นก็คือของเขากำลังปรับภูมิทัศน์วัดครับ เพื่อสู่เข้าการแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ก็คือเอารถมาขุดเป็นสระครับเป็นสระน้ำ การวางแผนอู้ทางคณะกรรมการวัดว่าเขาจะทำ เป็นสระน้ำแล้วก็มีน้ำตกอยู่ฝั่งนู่นนะครับอ่าแล้วก็มีสะพานผ่านผ่านรอบเลาะกำแพงตรงนี้นะครับที่เห็นเนี่ยหาดต้นไม้ใหญ่ตรงนี้อาจจะเริ่มขึ้นตรงที่ข้างโบสถ์นะครับเนาะตั้งที่ต้นมะม่วงนั่นนะครับเป็น
อ๋อ ครับ ครับ
สะพานอ่าเป็นห้องวัดสะพานบุญนะครับเนาะ
ต้นมะม่วงนี้ ครับ
เดินเลาะข้างกำแพงแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ
อืม
อ่าซึ่งบริบทของวัดบ้านเฮานี่ซึ่งอ่ามันมีต้นทุนอยู่กับ วัดเฮานี่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ครับมีต้นไม้ใหญ่อยู่อ่ามันเป็นบริบทที่ดีมากเลยสำหรับการที่เขาจะมาสร้างปรับภูมิทัศน์ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำเป็นสระ อ่าแล้วก็มีการเลี้ยงปลาเฮืออาหารปลาเนาะก็ถือว่าการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อ่าการทำเป็นน้ำตกเป็นที่ร่มรื่นนะครับเนาะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจในบริเวณวัดนะครับก็คงอ่าจะได้เข้าสถานการณ์การท่องเที่ยวในอนาคต
ครับ
ในปีสองปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
อ่าก็อยากจะเชิญชวนเนาะพ่อแม่พี่น้องในอำเภอแม่ใจหรือว่า ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ดีที่เป็นได้แวะเวียนมาตรงนี้ก็ได้แวะเวียนเข้ามา หาวัดดงบุญนาคโดยเฉพาะขององค์พระเจ้าอินทรีเผานะครับ
ครับ
ซึ่งว่าเป็นองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
องค์หนึ่งในของอำเภอแม่ใจที่เขาได้นับถือกันนะครับ
ครับ
อ่าก็คือได้เข้ามาชมบารมีของท่านด้วยนะครับอ่าอยากจะเชิญชวนอ่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้ามาในอำเภอแม่ใจและอย่าลืมแวะเข้ามา อ่าวัดดงบุญนาคครับผมซึ่งก็บ่ห่างไกลจากหนองเลงทรายสักเท่าใดเนาะ
ครับ
ก็ประมาณสักกิโลหนึ่งเนี่ยครับเนาะห่างจากหนองเลงทรายตรงที่รูปหัวใจนะครับเข้ามาบ้านดงบุญนาคอย่าลืมนะครับขอฝากบ้านดงบุญนาคไว้ ใน หัวใจของท่านด้วยนะครับเนี่ยครับขอขอบคุณครับผัม
คร บโอ้โหขอบคุณปหลวงครับผมไอ้ วัดไอ้พระเจ้าหินทิพย์นี่เดิมที่ชื่อหินทรายครับ
อ่าหินหินหินทรายหินทิพย์นะครับเป็นเป็นงานแกะสลักอ่ารูปเจียงแสนนะครับเนาะ
อ่าครับบางคนก็ห้องว่าพระเจ้าหินทรายเนาะแต่ทีนี้เขาเรียกว่าพระเจ้าหินทิพย์นะครับเนาะ
ครับ ครับครับ
ก็ส่วนประวัติความเป็นมานี่ถ้าใครอยากรู้อย่าลืมติดตามนะในวันที่สิบผมจะมีประวัติอย่างละเอียดเลยฮะมา เออท่านผู้ชมได้ดูตัวฮะวันนี้เรามาดูลัดลาวมาดูเส้นทางการท่องเที่ยวไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆครับว่าวัดดงบุญนาคเขาจะมีน้ำพุสวยๆแล้วก็มีน้ำตกแล้วก็มี
น้ำตก
สะพานบุญจะสวยงามขนาดไหนจะแล้วเสร็จไม่ได้เราจะมาติดตามเป็นระยะ
อ๋อนี่ก็มีคนบริจาคไม้อย่างพอละครับนะอ่า
ครับ อ๋อ
ไม่เป็นไม้บริจาค
ตอนนี้ก็ใจ แรงศรัทธานะครับ
ครับคุณนะ
มีบริจาคไหม
ต้นมะขาม
อ๋อครับ และใครสนใจอยากจะร่วมบุญก็
บริจาคไม้ได้ไม้เก่า
บริจาคได้นะครับติดต่อมาตีปหลวงได้เลยนะครับ
ครับผม
อ่าหรือมา ติดต่อตีทางวัดได้เลยวัดดงบุญนาคนะครับ
ที่วัดเลย ครับผม วัดดงบุญนาค
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อหลวงเลยครับผม
คนหลวงทรงเดชครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
นี่ฮะ
ต้นไม้เยอะเลย
มีต้นไม้มีต้นอย่างพองครับนี่ไอ้ในนี่
อ่าในนี้มีต้นไม้บะเกาครับเนาะต้นบะมือนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ต้นบะแฟนก็มีนะครับ
แฟนเอ้ามีแฟนมีด้วยกัน
มีครับ
อ่าต้นแฟน
เดี๋ยว อ่ามีต้นบะแฟนเป็นต้นไม้โบราณโบราณจะเขาเขาหายากละเดียวมันใครมีละ
ครับ มันมีก้าพันก็
อ่ามันล้นครับอันนี้ต้นบะแฟนนี่เห็นนะครับต้นบะมื่นเนาะ
เพาะเม็ดครับ อ๋อต้นมะมื่นก็มี
นั่นก็ต้นบะม่วงปลาบะม่วงจี้หีดนะครับ
มองจีฮีด
แค่น้อยๆน่ะเอออนุรักษ์ของก็
อ่ามองจีฮีดที่ผมรู้จักอยู่
ครับมันต้นมะโจก
มาโจกก็มีที่
เออบะโจกก็มีบะโจก
ใบแดงๆส้มๆนี่นะครับ
เออครับบะโจกบะเคาะนะครับต้นเกลือต้นบะเกลือ
ต้นมะเขือ
บะเกลือที่มันจะย่อมผ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ
มัน
้
มีไม้โบราณเยอะครับ
เวลาถ้าเม็ดมันหล่นเดี๋ยวผมมาเก็บ
เออ เออแม่นแม่นครับครับครับ
เพราะว่า
มีหลายอย่าง
ตอนนี้เขาต้องการเพาะเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าไว้สำหรับฟื้นฟูหนองเลงทรายเขาตัว
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามันออกฤดูออกหน่วยเดี๋ยวผมจะมาหาพ่อหลวง
ครับผมได้ครับได้
อ่ามาช่วยๆกันพัฒนาบ้านเขานะครับเนาะ
นี่แหละ อนุรักษ์ไม่ไม่บะเกาเนาะไม่ของกินคนเฒ่าบะเกาเขากินกันที่อย่างก่อนเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ นี่ถ้าจะได้ถ้ามีจื่อต้นไม้ติดต้นไม้ตัวจะเหมาะเลยเนาะ
ครับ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 ผม
พ่อหลวงนะ ขอบคุณพ่อหลวงครับผมอ่า
ครับครับผมครับครับครับ
เดี๋ยวเราไปสำรวจเส้นทางกันต่อนะครับเพราะว่า เดิมทีคิดว่าจะมาสำรวจเฉยๆแต่เห็นกิจกรรมนี้แล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ฮู้ได้หันตัวนะครับว่า ในการพัฒนา สถานที่ต่างๆในรอบหนองเลงซ้ายนะเพื่อเตรียมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวในอนาคต ร่วมกันกับโครงการขุดลอกหนองเลงซ้ายก็ได้ดำเนินหลายๆภาคส่วนขนาดนะฮะก็เขาก็จะได้มีการติดต่อประสานงานเพื่อร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็สร้างรายได้สร้าง กิจกรรมให้คนในอำเภอแม่ใจได้ทำกันร่วมกันนะฮะสร้างความสามัคคีนะฮะ และตอนนี้ ก่อนจะปิดคลิปนี้เดี๋ยวผมแวะเข้ามาในโบสถ์สักกำนะฮะ <laughs> นี่ครับ นี่พระอาจารย์ก็ กวาด วัดอยู่นะครับผม ขออนุญาตเข้าไปทางไหนกันนะครับ <laughs> อ่าเรามาดูพระเจ้าหินทิพย์สักน้อยนะฮะ
เวียงเฮานี่มันเกี่ยว
อันนี้ปีนี้วัดที่มากับผมนะมาติดต่อประสานงานล่วงหน้าก่อนก็
เป็นตำบลเวียงเฮาอยู่ฮะอย่างบ้านเขานี่กับเวียงเฮาอยู่ฮะตอนนี้หนองเล็กซ้ายเขาอยู่นี่
นั่งอู้กับ นี่ฮะ
ประวัติเวียงเฮานี่ สืบมาหมดแล้ว ความตรงกันมีอยู่ว่า จ้างตัวนั้นน่ะ
นี่อัดเสียงไว้ตัวนะครับ
สัตเสพเนจรมาจากเจียงตุง เป็นจ้างที่ตกมันเก่งกา เป็นจ้างที่ยิงมาเข้าฟันมาเข้าเนาะ
นี่คือพระเจ้าหินทิพย์นะ
ทีนี้
ประวัติความเป็นมาก็ถ้าใครอยากหู้ต้องมา
ทราบข่าวกันบอกต่อกันมาต่อมา
แอววัดนี่ครับถ้าถ้าใครบ่มีโอกาสได้มาก็อย่า
บ้านเมืองทั้งหลายคือป้ากันสร้าง
รอชมนะฮะ
คือเวียงกันไว้
รอติดตามใน ช่อง YouTube ของเขานะฮะในการทำงาน
แบ่งกันไว้ เวียงกัน
ก็
จ้างตัวเนี้ย
ตอนนี้เขาพักคลิปนี้ไว้เท่าอี้ก่อนนะฮะ
มาตั้งบนบนตั้งอย่างอย่างนี้หนอกนะครับ
ช่วงนี้ก็เดี๋ยวฮือ
ทีนี้วิธีการที่จะดาไปก็บอกสร้างคือสร้างคำจะได้บอก
ปีนิวัฒน์เปิ่น อัด เสียง เรื่องราวเรื่องเล่าเอาไว้สำหรับอธิบายให้กับ
เวลาข้าศึกมา
นักท่องเที่ยวในอนาคตได้
เวลาจ้างมา
รับรู้ข้อมูลข่าวสารให้ใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุดนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีกัน
การ
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
การลบไทยไว้ก่อน แล้วยังเป็นจ้างเป็นตอนลงมาไว้เหตุใดใจคำว่าฮาวฮาวก็คือว่ารีบเร่ง คนตั้งเหนือเขาว่าทำกันอย่างฮาวฮาว ทำตึกกลางวันกลาง